ช่วงเคล็ดลับพารวย สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และในช่วงเคล็ดลับพารวยนะครับ ผมอยู่กับเจ้าของบุรีลาไสย์ครับน้ำพุร้อนรีสอร์ทแอนด์สปาคุณพ่อกำพจน์เหลาวกุลครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าขอชมนะครับคุณพ่อสถานที่แบบร่มรื่นและเขียวขจีมาก
ครับ
ผมเข้ามาในรีสอร์ทเนี่ยเข้ามาปุ๊บโอ้โห
ครับ
มันคือ ป่าที่แบบสวยงามอ่ะป่าที่แบบดูแลดี
ครับ
นะครับ อยากจะต้องถามที่มานิดนึงว่า พื้นที่แห่งนี้นะครับคุณพ่อได้มายังไงและโครงการนี้เกิดได้ยังไงครับ
ครับ สมัยนั้น20กว่าปีนะครับ เราได้มาทำงานแถวนี้ก็มาเห็นพื้นที่แถวนี้
อืม ครับคุณพ่อไม่ใช่คนพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ เป็นคนพิจิตรครับ
อ๋อ
อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
อ๋อแล้วแต่มาทำอะไรที่นี่ครับคุณพ่อ
มาเดิมมาเรามาช่วยเขาจัดการเรื่องรุ่งอรุณรีสอร์ท
อืมพื้นที่แปลงนี้นี่คือสมัยกี่ปีที่แล้วครับ
นะ ครับ 20 23 24 ปีแล้วครับ
โหมันก็เก่ามากนะคุณพ่อ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ ฝันว่าเราอยากจะมีน้ำพุร้อนที่สมบูรณ์
ครับ
ให้เป็นที่แหล่งพัก ของเชียงใหม่เป็นส่วนหนึ่งของเชียงใหม่
ครับ
นะครับ เพราะว่าทั่วไปแล้วเขาก็จะทำกันแบบว่า อยากจะได้ไวๆ
ครับ
แต่ของเราต้องตั้งใจ ทำ
อืม
เริ่มปรับปรุงพื้นที่
ครับ
มา20 กว่าปี
เห็นเขาบอกว่าน้ำพุร้อนเนี่ยมันมีหลายที่หลายแห่งแต่คำว่าน้ำพุร้อนที่แบบได้มาตรฐานหรือว่าเหนือมาตรฐานเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
มันต้องพินิจพิเคราะห์จากจุดไหนอะครับ
มันจะมีที่นี่มันจะมีแร่กำมะถัน
ครับ
เวลาเราอาบเนี่ยจะลื่น นะครับจะลื่น
อืม กรรมฐานนี่จะช่วยอะไรอะครับ
ช่วยบำรุงผิวนะครับ
ครับ
ลื่นแล้วก็บาง
ผมถึงว่าคุณพ่อตะกี้ผมเพิ่งไปอาบมาเนี่ยผิวใสมาก
เหรอ
คือลงไปปุ๊บเรารู้เลยว่าแบบร่างกายเราแบบดูดซึมอะ
<laughs> ครับ
แล้วมันแบบผิวแบบมันใสจริงๆคุณผู้ชมเนาะ
บางทีไอ้น้ำพุร้อนทางด้านทางใต้นะครับมันเหมือนน้ำต้ม
ครับ ครับ
น้ำต้ม
ที่เขาต้มไข่โชว์กันนะครับ
น้ำต้มหมายความต้มน้ำร้อนทานกันอย่างเงี้ยแต่ที่นี่มันจะเป็นน้ำร้อนซึ่งมีแร่กำมะถัน
ครับ อืม
มันจะลื่นสังเกตดูเวลา เรามีน้ำร้อนอยู่เนี่ยมันพอเจออากาศแล้วมันจะมี ขาวๆติด
ครับ
ให้เป็นแร่กำมะถัน
เพราะผมเวลาอยู่ในแช่เนี่ยจะเห็นว่าจะได้กลิ่นอะ
ครับใช่ใช่ใช่
กลิ่นแบบกลิ่นน้ำแร่แบบเตะจมูกเลยล่ะ นะครับ
บางทีคนแถวนี้เขาจะมาอาบทางศีรษะเลยสระผมด้วยอะไรด้วย
ครับ
แล้วก็บางคนเขาจะได้ผลคือผมจะงอกแล้วก็จะดกดำ
อ๋อ ครับแล้วอุณหภูมิของน้ำแร่หรือน้ำพุร้อนนี่มีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ
ก็นะน้ำพุร้อนถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเนี่ยถ้าตั้งแต่70ขึ้นไปเนี่ยถ้าเขาพุขึ้นมาเองเนี่ยจะสะอาด
ครับ อืม
จะคุณภาพดี
อืมแล้วอย่าง คอนเซปต์ต่างๆที่คุณพ่อคิดขึ้นมาเรื่องการดูแลสุขภาพเป็นการนวดก็ดีหรือว่าการบำบัดด้วยน้ำแร่ก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ
เกิดแรงบันดาลใจยังไงครับ
ก็คือมีเรา คล้ายๆว่าคือเราจะทำที่นี้เพื่อสุขภาพ
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะคนเราเดี๋ยวนี้ต้องการเรื่องสุขภาพเป็นสำคัญ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องหันมาเรื่องกับธรรมชาติ คือน้ำร้อนก็เป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ
เวลานี้ของเราก็มีพืชผักที่ปลูก ปลอดสารพิษ
ครับ
ให้ ทางผู้ที่เข้ามาเนี่ย ได้มาชิมมาชม
อ๋อนอกจากมีน้ำพุร้อนแล้วเนี่ยยังมีผักปลอดสารพิษ
มาชิม ครับ ผัก ครับ
แล้วมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมครับ
มีปลูกข้าว
ปลูกข้าวโชว์
เนี่ยข้าวเนี่ยฮะอยู่ที่เห็นทางหน้านี้ข้าว
ครับ อ๋อ นี่เนาะมองไปเห็นมีแอ่งน้ำมีข้าวแล้วมีอะไรอีกครับ
ครับ ก็มีต่อไปเราก็จะทำเป็นสวนสุขภาพ เป็นสวนสุขภาพนะครับ
อ๋อ ครับ
บำบัดสุขภาพบำบัดเพราะว่าคือทางนี้ทางเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์กันอยู่แล้ว
ครับ โอ้เป็นมังสวิรัติ
นะครับ เป็นมังสวิรัติ
ส่วนเรื่องห้องดีกว่าครับห้องเนี่ยจะเห็นว่ามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปแบ่งออกเป็นกี่ประเภทยังไงครับ
ครับ ครับ มีแบ่งเป็น2ประเภทห้องเล็กนอน2ท่าน
ครับ
แล้วก็ห้องใหญ่ก็นอนได้ถึง4
โอ
เสริม้นะครับ
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะมาบางทีเข้ามาเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ให้เขาเสริมเตียงได้
อืมแล้วถ้าเกิดมาจัดสัมมนาได้ไหมครับคุณพ่อ
ได้ครับได้ครับยินดีรับ
อ๋อ
ในราคาย่อมเยา
ย่อมเยาต้องถามนิดนึงความย่อมเยาปุ๊บต้องพูดถึงราคา
ครับ
ห้องพักที่ราคาเรทอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้องเล็กนี่เรทอยู่ 1,500 นะครับ
ครับ
ห้องใหญ่ 2,500 นะครับต่อคืนครับ
ต่อคืนเท่านั้นเอง นะครับแล้วถ้าเกิดอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับที่นี่นี่มีเว็บไซต์หรือว่ามีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ครับ มีครับลงเว็บไซต์บุรีลาไสย์ครับคลิกเข้าไปดู
ครับ
คลิก
.com เลย
ครับ
ครับ
คลิกเข้าไปดูบุรีลาไส .com เลย
ครับแล้วเบอร์โทรล่ะครับ
เบอร์โทรก็ 053 317 885 ถึง 8 ครับ
แหมแล้วมีคุณพ่อแอบกระซิบนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการกลเม็ดเคล็ดรวย by โก้ธีรศักดิ์ในวันนี้นะครับทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกเลยโทรมาจะได้โปรโมชั่นพิเศษคุณพ่อจะให้สิทธิพิเศษยังไงครับ
ครับ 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 1 แถม 1 ครับ
Buy one get one free เลย
ครับ
นะครับก็รีบโทรเข้ามาละกัน
รีบโทรเข้ามา
นะครับรับรองได้ว่าจะได้ทั้งสุขภาพที่ดีกลับไปแล้วก็จิตใจที่แบบผ่องแผ้ว
ครับ ครับ
นะครับรีแลกซ์ยิ่งมาคนรักก็ยิ่งมีความสุขมาครอบครัวก็ยิ่งกลมเกลียวสามัคคี
ครับเพราะ
นะครับวันนี้ต้องฮะ
เราตั้งใจไว้ทำไว้ให้พวก
ครับ
คุณที่จะมา
โอ้โห
พักผ่อนที่นี่
อย่างนี้ต้องขอสมัครไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเกิดผมได้มีโอกาสมาที่ตำบลสหกรณ์นะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เมื่อไหร่จะต้องมาที่นี่ให้ได้เลยครับบุรีลาไสย์น้ำพุร้อนรีสอร์ทแอนด์สปานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของนะครับหรือคุณพ่อกำพจน์เหล่าวกุลมากเลยครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ เชียงใหม่ ครับ เชิญครับยินดีต้อนรับตลอดเวลา
ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราก็ยังมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณกับพี่นกเช่นเคยครับ ช่วง News Update
สวัสดีนะครับชาวรายการกลเม็ดเคล็ดรวยนะครับวันนี้นะครับ Pioneer ก็เป็นโอกาสที่เรามาเปิดศูนย์นะครับของการจัดจำหน่ายนะครับของ Pioneer นะครับชื่อว่า Pioneer Pro Shop นะครับที่ร้าน Lucky Sound นะครับซึ่งร้าน Lucky Sound นะครับก็เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายของ Pioneer นะครับแล้วก็มีความสามารถในด้านของงานติดตั้งนะครับ แล้วก็ผลงานของร้าน Lucky Sound นะครับก็ได้ร่วมกับ Pioneer นะครับ ในการแข่งขันนะครับการประกวดเครื่องเสียงนะครับก็เป็นร้านที่มีฝีมือในการติดตั้งนะครับแล้วก็ เป็นร้านที่ มีชื่อเสียงนะครับในปัจจุบันนี้นะครับครับและใครที่สนใจนะครับจะมาแวะเยี่ยมชมนะครับ Pioneer Pro Shop นะครับก็มาได้นะครับที่ร้าน Lucky Sound นะครับอยู่ที่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับก็ติดกับสภาเนติบัณฑิตนะครับก็ลองมาแวะชมนะครับเครื่องเสียงนะครับของ Pioneer นะครับซึ่งก็จะมีทุกรุ่นทุกแบบนะครับให้ลองนะครับเพราะว่าที่ Lucky Sound นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่ของ Pioneer Pro Shop นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับมาลองฟังกันนะครับ